วันนี้ตามคำเรียกร้องเดี๋ยวให้เชฟโอ๊ตเนี่ยโชว์ skill การทำปลาแบบให้อลังการแบบฝรั่งเลยส่วนมึงเป็น MasterChef อาหารไทยไงอนาคตมึงอะมึงก็เอาพริกแกงกับไทยแล้วเสร็จแล้วก็เอามารวมกันแดกได้หรือเปล่าไม่รู้ลองดูแล้วกัน
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาสู่รายการ เจ้าสมุทรสุดสาครของเราเนี่ยทำหน้าอย่างเงี้ยโอ้ยสัตว์
ตั้งแต่เป็น Top Chef แล้วเรื่องเยอะไง
วันนี้ตามคำเรียกร้องของคอมเมนต์ ทั้งหลาย
ไม่มีเลยไปอ่านดูไม่มีเลย
ขอรับเชฟโอ๊ตครับเชฟโอ๊ต เชฟโอ๊ตเออช่วยเออคนรู้จักไง
สวัสดีครับเชฟโอ๊ตนะครับณัฐพลอุทนาวัฒกิจอ่าเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ Top Chef แล้วก็เป็น chef owner ของร้านเฮที่ภูเก็ต
เป็นคน
แล้วก็ EaterOat ครับ EaterOat EaterOat
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็เลยมาให้เชฟโอ๊ตเนี่ยมาทำเมนูสอนเนื่องจากคุณอัครินเนี่ยจะไปเป็นผู้สมัคร MasterChef ตบมือ
จุกออกมาจุก
MasterChef ซีซั่นหก
คือพูดเองเออเอง
เชฟ อะไรเขาจะไป
กิน คือคุณกินเหล้าเยอะแล้วคุณก็อย่างนี้ไง
ซีซั่นหกไป
เขาอะ
เพ้อไป
แล้ว
จะไปสมัคร
เรื่อย
MasterChef อาหารไทยซีซั่นหกแล้วก็ไปแข่ง MasterChef ไงสมัครไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยจะให้อาจารย์โอ๊ตเนี่ยมาสอนดูว่าการที่ถ้าเกิดว่า EaterOat เนี่ยยูทูบเบอร์อันดับล้าน sub ของไทยแบบเนี้ยเพื่อวันหนึ่งจะจะไปเลย
คือแบบบังคับบังคับล้วนๆเลย
ให้ดูหน้าพวกกูสองคนเนี่ย
<laughs> อ่ะดูว่า
ว่าอยากมาหรือเปล่า
ว่าวันเนี้ยมันคือความต้องการของใคร
ให้แล้วดูให้กูมาทำอาหารไทยกูทำไม่เป็นทุกคนรู้ทั้งโลกรู้ทั้งประเทศรู้ว่ากูทำอาหารไทยไม่เป็นนะให้กูมาทำ
แล้วผมผม YouTube ทำ YouTube ให้ไปแข่ง MasterChef
มือก็ลองทำดูวันนี้ให้เดี๋ยวให้เชฟโอ๊ตเนี่ยโชว์ skill การทำปลา
อ่าเยี่ยม
มาทำมาทำปลาแบบไทยไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวให้โอ๊ตมาทำปลาแบบฝรั่งแบบให้อลังการแบบฝรั่งเลยส่วนมึงเป็น MasterChef อาหารไทยไงอนาคตมึงอะ มึงก็เอาพริกแกงกับไทยแล้วเสร็จแล้วก็เอามารวมกันแดกได้หรือเปล่าไม่รู้ลองดูแล้วกัน เอาเริ่มกันเลยครับผมจัดได้ เอาเริ่มงานพี่โอ๊ตแล้วไปเลยพี่โอ๊ตวันนี้ทำปลาอะไรครับ
วันนี้เดี๋ยวจะ fillet แล้วก็ทำเป็นปลากระพงเกล็ดฟูกรอบนะ
fillet คืออะไรพี่ fillet คืออะไร
fillet คือการอ่าเป็นเป็นวิธีการหั่นปลา
อ๋อเป็นวิธีการหั่น
ใช่ fillet เป็นวิธีการหั่นปลาใช่ก็คือ
ที่เรียกว่า fillet หั่นเป็นชิ้น
เนี่ยการ fillet เนี่ยอย่างปลามันมาตัวหนึ่งใช่ไหมเรียกว่ามันจะมีสอง fillet fillet ฝั่งนี้เนื้อฝั่งนี้เรียกว่าหนึ่ง fillet ใช่แล้วเนื้อฝั่งเนี้ยเรียกว่าอีกหนึ่ง
อ่าเนื้อฝั่งนี้หนึ่ง fillet แล้วเรียกว่าชิ้นได้ไหม
fillet
บอกแล้วผมจะหั่นปลาเป็นชิ้นอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าถ้าเป็นชิ้นอย่างนี้ต้องเรียก portion portion เนี่ยคือการที่มันออกมาเป็น fillet แล้วแล้วก็ตัดหั่นให้มันเป็น portion ชิ้นเท่าๆกัน
เนี่ยกูยังงง fillet อยู่เลยมา portion อีกแล้ว
เนี่ย แม่บอกไม่อยากไปซ้อมไปมาสเตอร์เชฟ เชฟครับ
นี่ลอง
อันนี้ไงมึงอะซ้อมไง
ฟังนี่ไงฟังนี่ไงแล้วเขาจะหั่นเป็น fillet ครับคุณ
เอ อนี่แล้วกัน
fillet แปลว่าสามชิ้น
fillet ไม่ใช่สามชิ้น
อ๋อยอยอยอ
นี่แล้วการจะทำปลาเนี่ยเราต้อง
มา มาเอ๊ะ
ทำให้มันแห้งนะ อ่า
พูดเก่งกันเหลือเกินไอ้สัตว์เอาเนี่ยให้เก่งมันพูดบ้างอ่ะ โอ้
อ่าเนี่ยแล้วการจะทำปลาเนี่ย
ครับ
อย่าล้างนะเช็ดให้มันแห้ง
ทำไมอ่ะ
ความเมือกของมันเนี่ยจะทำให้เราทำงานยากเพราะมันแห้ง
อันนี้คือปลาปลาจากไหนครับอันนี้
อันนี้คือปลาจากแน่นอนครับ jaosamut seafood
นี่สดไหมอย่างนี้คือสดไหม
นะอย่างนี้สดครับโอ้ยเฮียเนี่ยสดสดสด
นี่
แหวกดูนะไอเฮียเหงือกไปแล้วแหวกดูท้องสะอาดสะอ้านนี่ถ้าสั่ง jaosamut seafood เนี่ยจะได้ของที่มันมีคุณภาพสะอาดสะอ้านอย่างนี้นะดูนี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนอ่ะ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 
เออ เออ
เอ๊ะปกติผมใช้มีดเล็กผมไม่เคยใช้มีดใหญ่
แม่พี่เล็กอยู่ได้ข้างๆ
มันไม่คม
คม
มันอันนี้มันคมกว่า
มีสีดำคมสุดอันเล็ก
นี่แล้วผมก็เปลี่ยน
อันคมสุด
พอเข้าไปปุ๊บผมเปลี่ยนแค่นี้ นี่
เออเชฟครับทำไมเราถึงห้ามล้างปลาครับ
ห้ามล้างปลาความจริงปลาเนี่ยมันถ้ามันเป็นน้ำทะเลเนี่ยเรียกว่ามันถูกเก็บอยู่ในน้ำทะเลมาตลอดมันอยู่มันอาศัยอยู่ในนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันโดนน้ำจืดเนี่ยมันจะทำให้ความสดความเป็นตัวของมันเองเนี่ยลดหายลงไป
ครับ
นะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลาทะเลเนี่ยไม่ควรเลยไม่ควรห้ามเรียกว่าห้ามห้ามห้ามโดนน้ำจืด
แล้วทำความสะอาดยังไงทำความสะอาดก่อนก่อนเอามาทำไงครับ
ใช้ใช้ใช้ทิชชู่เช็ดเลยครับหรือว่าถ้าเกิดมีน้ำเกลือหรือน้ำทะเลเนี่ย
ยิ่งดี
ใช้น้ำทะเลล้างไม่ควรโดนน้ำแข็งด้วยซ้ำเนี่ย
โอ้ยพ่อโอ๊ต วันนี้จะได้แดกไหมป่าเนี่ย
เนี่ยมีดมันไม่คม
พ่อ
สัตว์แค่นี้พอแล้ว
ขูดไว้
โอเค
เออ
แล้วไงหันต่อหันต่อหัน portion ไง
อ่า หั่น portion เนี่ย
อันนี้คือเขาเรียกว่า
เออ
fillet คือแบบนี้
ใช่อันนี้เรียกว่า fillet
คือหนึ่ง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 ข้าง
ใช่แล้ว
หนึ่งข้างไป
อ่าตรงนี้เราไม่ใช้เราหั่นมันทิ้ง
ปั๊บ
นะเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ต่อ
ไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้ที่ขูดๆอะเยอะกว่าที่อยู่ตรงนี้
โอ้ยเอ้ยก็เนี่ยให้มาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วดูมีดก็ไม่ใช่ของตัวเอง
อื
เขาเรียกว่าเลือกชิ้นที่ดี
ม
อ่า
ที่สุด
อ๋อ
อืมเข้าไปเข้าไป
อ่า
อ่านี่คือหั่นเป็น portion
อ่าอันนี้เรียกว่า portion
เดี๋ยว ไอ้พวกนี้ชิ้นหนึ่งมากี่กรัมฮะน้อง
ชิ้นหนึ่งประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบกรัม
ชิ้นนี้มึงหั่นอยู่ประมาณแปดถึงร้อยแล้วเนี่ย
เออในชิ้นชิ้นนี้ประมาณเจ็ดสิบ
เออ
ชิ้นนี้ประมาณร้อยชิ้นนี้ประมาณร้อยสิบนะ นี่ได้แล้วเรียบร้อยที่เหลือหมวดของอาจารย์โอนมาสเตอร์เชฟละ
อ่า อาจารย์โอ๊ตโอ๊ตมาสเตอร์เชฟรายต่อไปเอ้าพริกแกงลุย
พูดไปเรื่อยจริงๆเอาคุณจะให้ผมทำอะไรเอา
พริกแกง
คือคอนเทนต์วันนี้ก็คิดเองเรียกมาตอนแรกผมว่าเนี่ยเรามาป่วนเดี๋ยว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 เชฟโอ๊ตถ่ายแล้วผมมาป่วน
หลอกให้กูมา
คือแล้วก็ให้ผมมาตำพริกแกง
เรื่องของเรื่องคือหลอกให้ทุกคนมาแล้วตัวเองก็ใช้งานเอาทุกคนมาเผาไม่ขนาดนั้นนี่ดูนี่นั่งหน้าจิ้มลิ้มอย่างเงี้ยนิสัยนี่
แล้วก็ อันนี้คือแกงอะไรฮะลูกพี่
พริกแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
มีอะไรบ้าง
สูตรบ้านปูไข่ดอง
สูตรมึงดิ
กูไม่รู้
เอามึงเอามึงเอาเอา
ผมไม่รู้
อันนี้อันนี้มึงความจริงอะมึงต้องหั่นหน่อยหน่อยมึงจะได้ตำง่ายๆ
อาหารหั่น
ถ้าเกิดมึงไม่หั่นมึงก็จะตำไปเลยเอาไง
ตามไปเลยมันก็นานเนี่ย
ตามไปเลยแรงเยอะแรงเยอะ
อ่าก็หั่นก่อน
ปั่นได้ไหมปั่น
ไม่มันไม่ใช่ฝีมือมืออาชีพของเรา
อ่าใช้ประมาณนี้
ก็เรียนประมาณนี้
ผมสงสัยทำไมพวกพวก Top Chef ไปแข่งเลยต้องตำพริกแกงเองเพราะอะไร
เอ้าเราเป็นเชฟมืออาชีพอะทำไมเราต้องไปซื้อพริกแกงสำเร็จอะพริกแกงตลาดมึงไม่รู้ความใส่ยาสั่งกันหมูหรือเปล่าไม่รู้มันทำยังไงความสะอาดการเป็นเชฟมึงทำให้มันมีกลิ่น flavor มันต้องทำสดใหม่อย่างนี้มึงมีกลิ่นอาหารไทย
ไม่หรอกสปอนพริกแกงเข้าเขาก็ให้พี่ใช้
ก็เรื่องกู
พี่ก็ได้ใช้อยู่แล้วไอ้พริกแกงพริกแกงสำเร็จ
เอามึงหั่นมันก่อนเนี่ยหั่นมัน
อันนี้นะอันนี้นะ
อ่าหั่นไปแล้วมึงก็ไปตำ
แล้วก็พวกผักจากเจ้าสมุทรนะครับเนื่องจากเป็นผักน้ำเค็มเราก็ไม่ต้องล้างใช้ได้เลย เช็ดเช็ดก็พอ
คุณมีเวลาสามสิบนาทีครับคุณโอ๊ตคุณต้องทำให้เสร็จนะครับทำนะครับคุณทำนะครับ
เรียกไม่ทำเองเลยเฮีย เรียกมึงทำเอง
คุณโอ๊ตครับคุณมีเวลาสามสิบนาทีคุณจะทำได้ไหมครับ
เล่นกูจังเลย
คุณจะทำได้ไหมครับคุณโอ๊ตครับ
แล้วกรรมกรรมการเนี่ยไม่เคยเห็นทำเลยเล่นอย่างเดียว เล่นกับบน
เชฟเชฟโอ๊ตครับวันนี้เชฟโอ๊ตจะทำอะไรให้พวกเรากินกันครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะทำไอ้พริกแกงเเกงเขียวหวานครับผม
ครับผม
คุณคิดว่ามันง่ายไหมครับ
นี่เราเอาเราเอามาสับรวมมันอย่างนี้รู้ไหมว่ามันว่าว่าอะไรมันเท่าไหร่
เนี่ยคิดว่าง่ายไหมล่ะกูยังไม่รู้เลยใส่อะไรบ้างเนี่ยเขาก็หยิบมาให้ขึ้นเขียงเนี่ย
ล้างหรือเปล่าผักเนี่ย
มันเนื่องจากเป็นผักน้ำเค็มครับเราก็จะใช้ทิชชู่เช็ดๆก็พอเพราะว่า
ผมผมไม่อยากตายนะแล้วทำทำไหมเนี่ยทำทำ
ทันไหมทันไหม
เหมือนคุณเหมือนว่าคุณโดนด่ามาบ่อย
ทันไหม
เหมือนว่าคุณโดนด่ามาบ่อยอ่ะ
มึงหันเร็วไปก่อนถ้ารสชาติไม่ดีผมใช้ทิ้งนะครับ
มึงรีบมึงก็ใช้พริกแกงสำเร็จรูปตลาดก็มีบิ๊กซีก็มีโลตัส แล้วผมเนี่ยแล้วพอสปอนเซอร์หรือคุณก็เอามาใช้
แล้วก็ใส่รากผักชีนิดนึงนะแล้วแต่คนชอบนะ
จ้า
แล้วก็ใส่ผิวมะกรูด
เกลือนี่ต้องใส่ไหมลูกพี่
ใส่ดีไหมใส่เกลือเพราะอะไรครับ
ใส่มันจะได้ตำง่ายเออ
เออแค่นั้นแหละ
นี่เกลือหรือน้ำตาล
เกลือเกลือฮะ
แล้วก็ใส่ผิวมะกรูดลงไปนิดนึง
อ่า
ประมาณนี้
มีมีที่การหั่นไหมฮะผิวมะกรูดคือ
นี่คือ
ไม่มีเฮียก็ได้แต่ไหม
นี่คือล่าล่าสุดโอ๊ตยืนชี้นิ้วแล้วนะ
มันเป็น top MasterChef ไง MasterChef อาหารไทยควรมาดูหน้าดูหน้ามึง
เอา กูตำอย่างเดียวถ้ากูติด <laughs> มาสเตอร์เชฟให้มันรู้ไป ถ้าเข้ารอบอ่ะกูจะดูหลักเกณฑ์กรรมการหน่อยเว้ย ว่ามันยังไงคนติดตามผมมีนะ
เป็นล้านนะเป็นล้าน
เออเวลานะ
ตอนนี้จะได้ไปคือได้อะไรบ้าง
โอ้ได้เยอะเลยอ่ะคุณไปนี่แวลูมีแน่นอน
เป็นลูกเขาหรือเรา
เรา
เรา
ถ้ากูติดให้มันรู้ไปเอ้ามาสเตอร์เชฟ
ได้ยังในมืออ่ะ
ก็บอกให้ใช้สำเร็จรูปกะปิใส่ไปหน่อยนึง
เออ สู้เพื่อลูกทำเพื่อเมียนี่ตามไม่เมียรู้ใช่ไหมว่าตำเป็นอ่ะ ไอ้ยี่ ไอ้ยี
เฮ้ยทำแรงด้วยทำแรงด้วย
่ โอ้โหตะโตกเหรอนี่จะมาตะโตก
ได้ยังได้ยัง
ได้ได้ได้ เฮ้ย มาดิไอ้นี่มึงดูเฮ้ยไอ้บิ๊กดูนี่
สวัสดีครับพี่โอ
MasterChef MasterChef Thailand season หกนี่ไง
เนี่ยยังสอนกูตำพริกแกงเลยเนี่ยกูจะติดให้มันรู้ไปเอ้า
ส่งไปแข่งมาแล้ว นี่คลิปนี้ก็คลิปที่ส่งมาให้เปิดตัวว่าไปแข่ง MasterChef Thailand
เออ
เนี่ย
ได้แล้วเหรอ
ของยังของยังจับวางอยู่ในเขียงอยู่เลย
ยัง ยังไม่ส่งคลิปเลยสัตว์แค่จะส่งคลิปไปตั้งชื่อเลย
ส่งไปสมัครไง ส่งไปสมัคร
เหี้ยเอาไงเอาไงแต่ผมรู้จักเชฟเยอะนะผมมียูทูบนะเอา
MasterChef ไทยแลนด์ไอ้เหี้ย จะอ้วนไปไหน
พอแล้ว
พี่เขาตาย
พอละ
กำลังงงกันดิว่าให้กูถ่ายอะไรกำลังงงกันดิแล้วกูจะตัดยังไงกำลังงงกันดิ ทำงานยากนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นท็อปเชฟแล้วทำงานยากเนี่ยวุ่นวายเลย
ตอนนี้กูต้อง
ลำบากทุกภาคส่วนนี่แหละ
ด้วยว่าชิบหาย
ดูก่อนครับเอามา
เป็นที่อะไรเนี่ยอ๋อจะทำงานเหรอ
เอา
อ๋อโอเคทำงานทำงานทำงาน
ชิมชิมชิมหน่อยดิ เออ
ดูไหน
น้ำจิ้ม seafood นี่
ได้ประมาณนี้
นี่นี่อะไรเนี่ย
พี่แกงเขียวหวาน
เออ
เหมือนน้ำจิ้ม seafood ร้านพี่เลย
เออ
เออดี
ดีปะดีปะ
มีส่วนผสมมีอะไรบ้างอันนี้
นี่ไงให้มึงดู
มีกระเทียมครับทุกคนครับกระเทียมตะไคร้
อืม
ข่า
อืม
อันนี้ไม่ใส่
ไม่ได้สลัดผักชี
รากผักชี
ผิวมะกรูด
พริก อันนี้คือพริกอะไรฮะลูกพี่
มึงไปมึงไปเรียนโรงเรียนไหนมาวะ
อ่ะพริกขี้หนู
อ้าวพริกชี้ฟ้าเขียว
พริกชี้ฟ้าเขียวคือความเขียวก็มาจากนี่
กะปิ เออ
แล้วก็กะปิแล้วก็ผิวมะกรูดหน่อยนึง
กะปิ เออเสร็จละ
แค่นี้เลยเสร็จเลย
พอ อีกอีกอีกจืด จืด เฮียจืด
ไอ้เหี้ยทำไมทุกคนแม่งแดกเค็มชิบหายเลยวะ
อ่ะ
อ่า
เอาเชิญ ปลาหนังกรอบของไงครับพี่โอ๊ตครับ
ครับผมอ่าต้องแช่น้ำก่อน
เอาหนังปลาไปแช่น้ำนิดนึง
ปลาแช่น้ำนิดนึง
เพื่อให้เวลาอุณหภูมิ
อ่าอันนี้เนี่ยโรย
ความ ความชื้นเจอน้ำมันแล้วมันฟูขึ้นมา
อ่า ใช่
จากที่สองก็โรยเกลือลงไป
จะทำ อ่าโรยเกลือไปแล้วอันนี้โรยเกลือไปแล้ว
อ่ะเอานี่มาทำเลยครับ วาง หนังเออวาง
อ่า วาง
ปากไป
วาง ป๊อ อ่ามาน้ำมันร้อนๆนะ ค่อยๆราดไป
โอ้โหดูโอ๊ตเก่งมากหนังฟูชิบหายเลยสัตว์
ดูดู ดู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 เห็นหนังไหมเห็นหนังไหมเนี่ยเห็นเห็นเกล็ดปลาไหม
เออ
วางเนี่ย
เออ
แล้วก็ให้มันเรสแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้อ่ะเนื้อมันจะไม่ติดกัน
ที่เราเอาตะแกรงมาแช่ก่อนน้ำมันมันปลามันจะได้ติดตะแกรงไงเข้าใจเปล่า เอาต่อไปมาสเตอร์เชฟโอ๊ตมาสเตอร์เชฟลุย พริกแกง
คือใครก็เป็นได้ตอนนี้มาเชฟอ่ะอ่ะได้ได้ความละเอียดประมาณนี้
ไป
นี่ใส่ลงไปผัดนะทุกคน
อีก
ลงแล้วลงแล้ว
อ่า เอาดูดิ นี่เรายังทำน้ำพริกหนุ่มอยู่ใช่ปะ
น้ำพริกหนุ่มฮะ อันนี้ผัดเพื่ออะไรลูกพี่ไอ้เครื่องแกงมันสุกเนาะ
เฮ้ยไม่ต้องรอเลยเหรอ
เคยทำอาหารไทยไหมไอ้สัส
ไม่เคยไง
ดูดิควย
เออ แล้วมึงทำอาหารไทยเป็นเหรอ
อ้าวมาดิ
เนี่ยไฟมันจะแรงหน่อยนึงก็เบาหน่อยเพราะ
จ้า
เออ เออแล้วก็เคี่ยวไปให้ให้พริกแกงมันสุก แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็ปรุงรสเอา
ถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นไงฮะลูกพี่
ไม่สุกมันก็เป็นพริกแกงที่ไม่สุกไง
หอมมากพี่แล้วมันกินได้ไหม
มึงกินเนี่ยกูทำพริกแกงหอมมาที่มึงแดกประมาณสี่หมื่นเท่าอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยใช่ไหม
บิ๊กซีอร่อยกว่าไหม
ได้ไหม
เบสดีเบสดี
ไอ้สัตว์พวกที่
บิ๊กซีบิ๊กซีดีกว่า
บิ๊กซีดีกว่าดีกว่าหน่อยนึง
นี่ไงฮะคนเรียบร้อย
มาเอากูมาใหม่เลย
เอาหั่นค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 นให้สะอาด
อ่ะ
อ่ะใส่นี้ลงไปก่อนนิดนึง
จ้า
มะเขือเปราะกระชายนิดนึง อ้าวแล้วก็ปรุงรสเลย ปรุงรสปรุงรส
ไข่ไข่ไข่หน้าเหมือนไข่
มาโอเค ลองดูก่อนอ่ะใส่ลองได้ลองดู อ้าวใส่แล้วก็ใส่น้ำตาล แกงเขียวหวานนะรสต้องรสไหนก่อนครับ
หวานสิครับ
หวานพอแล้วมั้งลองก่อน
เฮ้ยได้ได้ได้
ช้อนหนึ่ง
ผมคนชลบุรีผมกินหวาน
เฮ้ยเหี้ย
ประมาณนี้ ใบมะกรูดอ่ะ
ยังเดี๋ยวจะใส่ตอน
ตอนนี้เลยดิ
เนี่ย
ชิมรสก่อนไปไอ้สัตว์เดี๋ยวน้ำตาลไม่ละลาย ไอ้คุยอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวดำ เอา
เค็ม
เก็บก็กูบอกว่ากูบอกว่าอย่าใส่น้ำปลาใส่ช้อนเดียวก็ใส่สามช้อน
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ให้มันเค็มก่อนถ้าเราเค็มๆไว้เดี๋ยวปลามันจืด
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
โอเคมา
ได้แล้ว
เอาไปใส่เลย
ไม่ใช่ลูกโดดโอ้ยเฮ้ย สัตว์
พวกมึงจะไปแข่งกัน
ลูกโดดลูกโดด
แล้วมันจะเผ็ดไหมล่ะไอ้สัตว์ เนี่ยมึงผัดพริกตามมาโอเคมะเขือใส่ มะเขือใส่น้ำปลาสับยัง
ใส่แล้วใส่แล้วพอแล้วจาน
จืดใส่ปลาเดี๋ยวกินไม่อร่อยจืด
ไปเน้นรสชาติร้านคุณจะแล้วไปติดเค็มแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ยเห็นไหมมะเขือขาวไหม
ไปปั่นอย่างเงี้ย
ผัดอย่างนี้แหละเวลาลองเฉยๆจะจานลง
จริงเหรอ
เพราะมันขาวเวลาคุณลองมาอ่ะใบนี้ใส่โหระพา โหระพาใส่ปุ๊บปิดไฟ
มะกรูดอ่ะ
มะกรูดก็ซอยดิซอยดิซอยใบมะกรูดแล้วก็ใส่ซอยใบมะกรูด มึงทำเหี้ยเนี่ย
ตีมันเอาเยอะ
กินไหมเอาคุณกินไหม
มันเอาเยอะไอ้เหี้ยหกสิบเจ็ดสิบคน เออแล้วมันเอาไปไอ้เหี้ย
โอ้ยควายอ่อนไม่เอาไอ้สัตว์จะทำอย่างนี้กับกู เอาไอ้สัตว์พอจัดจาน
เฮ้ยแต่รสชาติดีนะรสชาติดีอร่อย
ไอ้อร่อยอร่อยอร่อยมีรสชาติมีมีรสชาติมีรสชาติ
รสชาติอร่อย เออมีมีรสชาติ
กูบอกแล้วพวกมันปรุงไม่
มีรสชาติ
มีรสชาติ
ได้ แกงไทยอ่ะอ้าวการจัดจานแบบ MasterChef
อ่า
ใส่ละซอสลงไป
อืม
บ้านแถวบ้านก็แข่งได้
ครับสวัสดีครับ
เออ หยุมไปตรงกลางฮะ
มา เนี่ยมึงได้ไปมาแล้วเชฟแน่นอนจัดจานแบบเนี้ยเหมือนเลย
นี่แหม
ลงปลาหนึ่งแป๊ะจานไหนดีวะเฮีย
เอาจานไปไหนแล้ว
จานนี้ดีกว่า
วานขอบขึ้นสวยเออนั่นแหละ
เออ
ไอ้อันนึงไอ้อันนึงสีทอง
อันเนี้ย ดูดูดูกล้องกล้องกล้อง ดูดูอันเนี้ยที่หายไปอ่ะไอ้เฮียนี่แม่งจิกไปแดก
อีโอไอ้บิ๊กแดด
ไอ้เฮียนี่แม่งจกไปแดก คนหิวไอ้เฮีย
ไม่ได้หิว
อ่ะ
อ่ะสีแดงสีแดงสีแดงเฮ้ยเฮ้ยสีแดง หลังจากที่ หลังๆเริ่มถ่ายไม่ได้แล้วเพราะไอ้สองตัวนี้เมาแล้วก็ไม่เป็นท่าเป็นทางเป็นเหี้ยอะไรไปแล้ว
ถ้าผมติด MasterChef นะผมจะเป็น MasterChef คนแรกที่มี Top Chef เป็นลูกมือนะเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่มีใครมีนะ
เออนี่นับเลยเนี่ยหนึ่งสองสามมีเฮียเทียนอีกสี่
ดีนะ ดีนะจัน
เอาพี่มึงมาเนี่ยมึงมาดูอะไรมึงมาดูผมดูเอามึงมาดูเลยมึงช่วยอะไรมึงมาดูเลย
เนี่ยลูกไม่ต้องเล่นพี่ลูกมือผมหมดเลยนะลูกมือ
คนสอนกี่คนเนี่ย ลูกมือสี่
นี่
ผมหมดเลย
คน
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
บิ๊กโอ๊ตโน้ตเทียนดีทีมสัส
เออ โอ้
ปากเขียวทุกคนเด็กหลังห้องชัดเจนเนี่ยแม่งอยู่ของสี่ตัวไอ้สัตว์
อ่าเอาดิเอาดิ
มึงเป็น มึงจะเป็นมาได้เหี้ยที่สุดในโลก
กูจะติดให้มันรู้ไปเอา
อ่า
เมนูที่ได้คือปลากุศลาทอดเจ็ดกรอบกับ กับตอบตอบตอบ ตอบตอบ
กับซอสเแกงเขียวหวานครับนี่
นี่
กุศลาดขนลุก
กุศลาคนลุก
ขนลุกเพราะอะไรยืนปากเหว
เอายัง
กูเป็นวิวแม่งไง
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
นี่คือ
จริงนะ
เอายัง
อะไรอ่ะ
อันนี้
เขาเอาต้องนานแล้ว
นี่คือ Just Table ขอเชิญพวกคุณเสิร์ฟอาหารคุณได้เลยค่ะ
บอกเชฟโอ๊ต ขอเชิญ
ขอเชิญเชฟโอ๊ตกับเชฟโอ๊ตเสิร์ฟอาหารคุณได้เลยค่ะ
เรียบร้อยเข้า YouTube ไม่ได้ครับ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหคนเหี้ย Just Table เอ้าเชฟโอ๊ตกับเชฟโอ๊ตเชิญ present อาหารได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นปลาเก๋ากุศลาหรือย่างสว่าง
เชฟโอ๊ตนี่คืออะไร
ซอสเแกงเขียวหวานครับผมตำพริกแกงเองนะอันนี้สูตรผมเลยเนี่ยตำพริกแกงเอง
สูตรอะไรแกงอะไร
แต่ว่าอร่อยกว่าพริกแกงบิ๊กซีหน่อยนึงน้อยกว่าพริก อร่อยน้อยกว่าพริกแกงบิ๊กซีหน่อยนึง
แบ่งแบ่งการจัดการยังไงครับใครรับผิดชอบอะไรมั้ง
เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ผมทำโปรตีนนะแล้วก็เชฟโอ๊ตมาสเตอร์เชฟเนี่ยเขาทำตัวซอสเแกงเขียวหวาน
แล้วไอเดียเป็นของใคร
อันนี้ของใคร
ไอ ไอเดียเป็นช่วยช่วยกันทำ
แล้วกูแดกอยู่กรรมการในมึงมาเสือกอะไรเนี่ยไอเดียใช้มือด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าวันนึงผิดพลาดเนี่ยคุณคิดว่าใครเป็นคนออกครับ
โอ๊ตครับ
ทำไมอ่ะ เอายุเอาออก
สรุปใครทำมากกว่า
พูดยากเพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนเหมือนผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ พูดยากคิดยากเลย
ไอ้เหี้ย เอาดิ ทำไมไม่ตอบ พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ใช่กรรมการมึงชิมไม่หยุดเลยอะ
อร่อยนะมีรสชาติ
รสชาติดีรสชาติดี
รสชาติอร่อยนะเนื้อปลาคลุก perfect
ดีไหมดีไหม
perfect ปุ๊ก
ไอไอซอสแกงเขียวหวานเป็นไงฮะอันนี้
อร่อยรสชาติดี
มึงยิ้ม
มึงกินข้าวด้วย
พวกมึง ไม่แอมพวกมึงหิวไอ้สัส
กินกับข้าววันนี้
เออ
ไอ้สัตว์แดกเลย
ที่เลยไอ้สัส
เอออร่อย
ไม่แกงตอนทำอ่ะดูไม่อร่อยเว้ย
ทำไมดูไม่อร่อยวะ
ไม่รู้แต่กินเสร็จแล้วอร่อยแกงถึงเครื่อง
กินกับข้าวน่าจะดีเลย
เฮ้ยไอ้จะปลาก็พอดี
ไอพริกแกงเวลาตำเองสีมันจะเป็นแบบอ่อนๆนะแต่แม่งอร่อยกว่า
อยากได้ก็ใส่ผักชี
ที่เป็นถุงอะ ข้าวไอ้สัตว์
เอาใส่เอาใส่เอาไปเลยเอาเอาเต็มที่เอามึงเอาไปเลยเอา
เนี่ยกินแล้วกินข้าวแกงเขียวหวานเนี่ยต้องกินกันอย่างนี้นะมันนั่งกินกันแบบแยกนู่นแยกนี่มันไม่อร่อยมันต้องกินข้าวกับแกง
นี่อ่ะ กูบอกว่าทำไมกูไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยต้องกินหมู
ดูก่อนนะครับ วุ่นวุ่นวายนะ
บุรี
วุ่นวายนะ
นี่บุรีหมดประเทศ
ไม่เอานะเอานะพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เอาเอาจริงๆนะวันนี้ก็อย่าไปคิดเยอะก็ถ่ายกันแบบพี่ฮาเอามันเอามันเพียงแต่ว่าเรื่องของเรื่องอ่ะพี่โอ๊ตเนี่ยเขาจะไปแข่งมาสเตอร์เชฟเราก็เลยต้องมาสอนเขาว่าจะต้องทำอาหารอะไรยังไงก็แค่นั้นเองส่วนไอโอ๊ตลูกเทพของกูเนี่ย ก็ด่ากูทั้งวันมันก็ถึงเวลาที่กูต้องเอาคืนนั่นคือคอนเทนต์ของคลิปนี้แค่นั้นเองด่ามันคือแค่
ฝากติดตาม Facebook Page อยากทำแต่ไม่อยากกิน
โอ้ย
ขายของเฉยเลย
Top Chef Thailand
Top Chef Thailand ยี่สิบ ยี่สิบสามนะกับพวกเรา the gang จำไว้นะครับมีโน้ตโอ๊ตบิ๊กเทียน
รับประกัน
แก๊งเด็กหลังห้องมีแค่สี่คน
กูรับประกันกูรับประกัน
รับประกัน
หลังห้องปากเหว
ไอ้เหี้ย
หายแน่นอน
อันนี้คือฝากฝากอะไรก็ได้เลยเหรอ
ได้เลยเอาเลย
ผมเพิ่งเพิ่งเปิดเพจประกาศครับทุกคน
ไปหมอแก้วมาชนสารุ
ไปไปไป
ไปไป
ส่งเต้
เฮ้ยสเตสเตสลุดไป See you next clip อยากให้ใครไปถ่ายกับเราพิมพ์พิมพ์มาแล้วกันเจอกัน